สุขบัญญัติสิบประการ ตอน กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
นี่พวกเราใกล้จะถึงวันกีฬาสีของโรงเรียนแล้วอ่ะฉันว่าเราไปสมัครเป็นนักกีฬากันดีกว่าไหม
ดีเหมือนกัน เป็นนักกีฬาเท่จะตายไป
เออแล้ว หุ่นอย่างฉันเป็นนักกีฬาได้ไหมอ่ะ อืม ได้สิ
ซุปเปอร์บอ
ซุปเปอร์บอย
ย
เพราะถ้าเราเลือกกีฬาที่เหมาะกับตัวเราเหมาะกับรูปร่างของเราไม่มีปัญหาหรอก
ดีเลยงั้นก็ช่วยแนะนำพวกเราหน่อยว่าควรเล่นอะไรดี
เออแล้วหุ่นดีๆอย่างฉันเนี่ยเล่นอะไรดีอะ
แหม หุ่นดีมากเลยอะ
ก่อนอื่นเลยเราต้องถามตัวเองก่อนว่าชอบอะไรแล้วค่อยมาดูความเหมาะสมอีกที
งั้นฉันขอก่อนเลยนะฉันชอบตีเทนนิส
จริงอะ รู้จักกันมาตั้งนานเพิ่งรู้นั่นเนี่ย
เอออ่าก็ชุดมันสวยดีถ้าได้ใส่แล้วคงน่ารักที่สุดเลย
โถ่
โอ้ย แล้วต้นกล้าอยากจะเล่นกีฬาอะไรอ่ะ
หล่อๆเท่ๆอย่างฉันก็ต้องเป็นนักฟุตบอล
เฮ้ย ต้นกล้า ต้นกล้า
โธ่ไม่น่ามาขัดจังหวะเลยอ่ะกำลังจะเตะเข้าโกลอยู่แล้วเชียว
ฝันหวานอยู่ได้
แล้วนายล่ะมารุมอยากเล่นกีฬาอะไร
ไม่รู้สิพวกนายช่วยฉันคิดหน่อย
เดี๋ยวนะคิดก่อน ฮะคิดออกแล้ว ยกน้ำหนักไง
เออไม่ได้ไม่ได้เพราะกีฬายกน้ำหนักไม่เหมาะกับเด็กอะ
ยูโด ไหม น่าจะเหมาะกับมารุมนะ
เฮ้อดีเลยรับรองไม่มีใครสู้ได้
เพราะฉันแข็งแรงที่สุดใช่ไหม <laughs>
ไม่ใช่เพราะนายตัวอ้วนไม่มีใครจับนายทุ่มได้มากกว่า
อืม อืม หัวเราะเพื่อนอย่างเงี้ยไม่ดีนะต้นกล้า
ฮะอุ้ย โอเค โอเค ฉันขอโทษ
จริงๆแล้วกีฬาทุกชนิดก็ดีทั้งนั้นน่ะถ้าเราเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองอย่าเลือกที่ดูเท่อย่างเดียว การที่เราเล่นกีฬาทำให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจก็เบิกบานแจ่มใส เคยได้ยินไหม กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ษ
ต้นกล้า วันนี้ไปเล่นอะไรมาลูก
ผมไปเตะบอลมาครับ
ดีจังลูก เด็กๆควรรู้จักใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์
ผมอยากเป็นอย่างพ่อครับ
ดีมากลูก เพราะกีฬานอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังทำให้มีน้ำใจ มีความสามัคคี
งั้นถ้าผมไปเล่นบอลครั้งหน้าพ่อไปกับผมนะครับ
ได้สิ ถึงตอนนี้พ่อจะอายุมากขึ้น แต่พ่อยังฟิตนะ <laughs>
ช่วงตอบสนุกกับสุขบัญญัติ การที่เราจะเลือกเล่นกีฬาประเภทไหนเราควรเลือกจากอะไร หนึ่ง เลือกจากความนิยม คือมีคนเล่นกันเยอะ สอง เลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง และถ้าเป็นกีฬาที่เราชอบจะทำให้เราสนุกในการเล่นมากขึ้น
สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยวมีเพียงใจเดียวให้กับแฟ
อย่าประมาท
น มันออกกำลังกาย up and down จิตระเริงจำใจน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการสุขบัญญัติสิบประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียวอีกการพนันขันต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน อย่าประมาทมันออกกำลังกาย Up and down จิตระเริงจำใสน่าชม คือหนึ่งแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติสิบประการ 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 สุขบัญญัติสิบประการ